สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวหน้านวลกันครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของข้าวเหนียวก่อนเลยนะครับนี้ผมก็จะมีเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูใหม่ครับ นี่ให้เรานำมาล้างซาวน้ำให้สะอาดก่อนเลยนะครับ นี่ครับให้เราล้างซาวหลายๆน้ำเลยนะครับจนสังเกตว่าน้ำซาวข้าวใสก็ใช้ได้แล้วครับให้เราแช่ข้าวเหนียวตัวนี้พักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงครับอันนี้ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็แช่ข้าวเหนียวมาได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับนี่ก็ใช้ได้แล้วนะให้เรานำข้าวเหนียวมาสะเด็ดน้ำให้หมาดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พักรอไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ถั่วดำครับอันนี้ผมแช่น้ำไว้ประมาณ1คืนแล้วครับหรือว่าประมาณ 8-10 ชั่วโมงนะสะเด็ดน้ำให้ดีครับเสร็จแล้วนำมาต้มในน้ำเดือดได้เลยครับ ถั่วดำนี่เราจะไว้โรยแต่งหน้าครับ ต้มจนสุกนิ่มได้ที่เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มถั่วดำมาจนสุกได้ที่แล้วครับวิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยครับให้เราลองนำขึ้นมาชิมดูครับ โอเคแล้วครับสุกนิ่มได้ที่แล้วก็ใช้ได้แล้วปิดเตาได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของตัวข้าวเหนียวกันต่อเลยครับก็จะมีเป็นข้าวเหนียวที่เราสะเด็ดน้ำไว้เมื่อสักครู่ครับ น้ำตาลทราย เกลือ น้ำเปล่า และวันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นนี่เลยครับกะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับง่ายแล้วก็สะดวกมากๆครับ ก่อนอื่นก็นี่เลยกะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับนี่ก็ใช้ได้สะดวกมากๆครับเพียงแค่เราหยิบออกมาจากตู้เย็นตัดปากถุงก็สามารถเทมาใช้ได้เลยครับนี่ก็ให้เราตวงกะทิก่อนเลยนะครับ น้ำตาลทรายครับเทรวมไปได้เลยครับ เกลือป่นครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ เสร็จแล้วก็ให้เราคนให้น้ำตาลทรายเกลือละลายเข้ากันดีเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องตั้งไฟนะครับ คนแบบนี้ได้เลย อันนี้พอเราสังเกตว่าน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับให้เราพักรอไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วก็นำข้าวเหนียวมาใส่พิมพ์ได้เลยครับวันนี้ผมใช้เป็นพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยมนะครับขนาด 10x10 นิ้วนะครับ เสร็จแล้วก็ เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยครับ อย่างถ้าเกิดใครไม่มีถาดตัวนี้ครับจะใช้เป็นหม้อแบนๆก็ได้นะครับจะเป็นชามหรือว่าจานก้นลึกหน่อยก็ได้ครับ แต่ว่าต้องทนความร้อนได้นะครับมาใส่แทนพิมพ์ตัวนี้ได้เลย เพราะบางทีเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหาซื้อครับ เอาที่มีมาใช้ได้เหมือนกัน เกลี่ยข้าวเหนียวให้เรียบเสมอกันเลยนะครับ น้ำกะทิที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่ครับอันนี้ก็ให้เราเทใส่ลงไปในข้าวเหนียวได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วครับ นำข้าวเหนียวที่เราเทใส่ถาดไว้ครับ ลงมานึ่งได้เลย แล้วก็ ปิดฝาใช้ไฟกลางค่อนไปแรงหรือว่าไฟแรงก็ได้เลยนะครับ จับเวลาอยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีครับ หรือว่าจนกระทั่งข้าวเหนียวสุกดีนะครับ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของข้าวเหนียวด้วยนะครับ อย่างถ้าเกิดเราใส่พิมพ์แล้วปริมาณข้าวเหนียวหนาเราก็ต้องนึ่งนานมากยิ่งขึ้นครับ หรือว่าเกิดใครเกลี่ยข้าวเหนียวได้บางนะครับ ก็ใช้เวลาน้อยลงนะครับ นี่ต้องกะดูเอานะครับ เดี๋ยวอันนี้เรานึ่งให้ข้าวเหนียวสุกดีก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้พอเรานึ่งข้าวเหนียวมาจนครบเวลาแล้วครับ ข้าวเหนียวก็จะสุกใสได้ที่แล้ว อันนี้ให้เรายกลงจากลังถึงก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าข้าวเหนียวสุกดีหรือยังก็ให้ลองชิมเอาดูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของกะทิสำหรับทำหน้านวลกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นก็น้ำตาลทรายครับ เกลือ แป้งข้าวเจ้า เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันก่อนเลยครับ เราคนแป้งน้ำตาลเกลือให้เข้ากันดีก่อนนะ เวลาที่เรา ใส่กะทิลงไปผสมจะได้คนได้ละลายง่ายยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ กะทิถุงพาสเจอไรส์ชาวเกาะครับ นี่ก็ตวงใส่ลงไปได้เลย อันนี้เราจะใช้เป็นหัวกะทิล้วนๆเลยนะครับ สำหรับหน้านวลนะ เสร็จแล้วก็ คนให้น้ำตาลทรายเกลือแล้วก็แป้งละลายเข้ากันดีกับกะทิเลยนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดที่ผมชั่งตวงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงมาให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยครับ พอสังเกตว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ก็ให้เรานำมาเทราดกลับลงไปบนหน้าข้าวเหนียวของเราได้เลยครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวที่เราพักไว้ก็จะคลายความร้อนลงหน่อยนะครับ นี้เราไม่ต้องรอจนเย็นสนิทนะครับ สามารถเทราดลงไปได้เลยครับ ให้คลายความร้อนเล็กน้อยพอ ราดลงไปให้ทั่วๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำข้าวเหนียวกลับมานึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็ นำขึ้นมานึ่งได้เลยครับ อันนี้เราจะนึ่งให้ตัวหน้านวลสุกดีนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีครับ เวลานึ่งก็ใช้ไฟกลางๆพอนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็นึ่งข้าวเหนียวหน้านวลมาจนครบเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เวลาเปิดก็ระวังน้ำหยดลงขนมนะครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ขนมก็จะสุกดีแล้วครับ วิธีการสังเกตง่ายๆครับ ให้เราลองเอียงดูครับเนี่ย หน้าขนมจะไม่ไหลไปมาแปลว่าสุกได้ที่แล้ว ปิดเตาแล้วยกลงพักให้คลายความร้อนก่อนเลยครับ กลิ่นหอมดีมากเลยครับ นี่เลยครับ ข้าวเหนียวหน้านวลครับ อันนี้ให้เราพักให้เย็นสนิทก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆไว้เลยครับ เวลาหั่นก็ชิ้นเล็กใหญ่ตามความต้องการได้เลยนะครับ แต่ว่าเราต้องรอให้ข้าวเหนียวเย็นสนิทก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราหั่นมันจะเละนะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าด้วยทองหยอดแล้วก็ถั่วดำที่เราต้มไว้ครับ อันนี้ก็เลือกใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวหน้านวลครับ หน้าตาดูน่ารับประทานมากครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ น่าทานมาก ชิมดูนะครับ ข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็หอมหวานมันดีมากครับ รสชาติกำลังดีเลยนะ อร่อยมากๆครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ